น้องชื่ออะไรคะ
และช่วงนี้นะคะน้องชื่ออะไรคะ เราจะพาไปดูนะคะสัตว์เลี้ยงแสนรักของเหล่าซุปตาดาราดังกัน แล้ววันนี้ค่ะ บุญจะพามาดูสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ของพี่บุ๋มตรีรักกัน ดาราสาวสวยเซ็กซี่ รับรองว่าจะต้องเป็นแบบน้องหมาน้องแมวน่ารักแน่นอน ไปเลยจ้ะ พี่บุ๋ม
จ้าว่าไงคะคุณน้อง
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ค่ะคุณน้องคนสวยของพี่กำลังทำ
ไหนหมาแมวคะน้องจะมาเล่นสัตว์เลี้ยงของพี่บุ๋มเลย
อ๋อเออคือน้องหมาน้องแมวเนี่ยอยู่ที่บ้านนะคะแต่ถ้าที่นี่นะคะที่ฟาร์มพี่เป็นน้องเดือนค่ะน้องเดือนเห็นไหมคะอือฮึ
นี่คือสัตว์เลี้ยงพี่บุ๋มเหรอ
ค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่นะคะเนี่ยหนึ่งปีแล้วนะเนี่ยเนี่ยหนูดูสิเนี่ยเริ่มตั้งแต่กระบะเดียวเนี่ยคุณน้องขาเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ย
พี่ ทำทำไมพี่ถึงเริ่มเลี้ยงไส้เดือนนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะพี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่จะปลูกผักออร์แกนิกเพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะก็เลยจะปลูกผักสวนครัวในบ้านเสร็จแล้วพี่ก็มาหาข้อมูลดูว่าถ้าเผื่อเราจะเลี้ยงปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยดินต้องดีก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าดินดีเนี่ยอาหารของดินคืออะไรก็ต้องปุ๋ยใช่ไหมคะเสร็จแล้วพี่สาวออร์แกนิกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมาดูว่าอะไรนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปุ๋ยอ่ะก็ต้องเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ดีที่สุดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพี่ก็เลยต้องมานั่งเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอาปุ๋ยค่ะและทำไปทำมานะคะก็เกิดความหลงรักก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม โอ้ my god
เนี่ยนะคะสายพันธุ์ เอ เอฟ โอ้ my god
คือช็อกตรงที่ไม่ได้แบบเป็นไส้เดือนแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กธรรมดาอันนี้คือเป็นแบบ
เนี่ย
เนี่ย
พี่เลี้ยงจริงจังเลยนะเนี่ยหนูดูสิเนี่ยดูดิ
จริงจังมากอยากรู้ตอนแรกเริ่มที่แบบลูกสาวเซ็กซี่สาวสวยแล้วเป็นคนรักสวยรักงามมาก
มาก
พอบอกทุกคนว่าเลี้ยงไส้เดือนอยากรู้คนรอบตัวว่ายังไงคะแม่
ทุกคนช็อกค่ะ
อ๋อ
เนี่ยหนูดูสิมันน่ารักจะตายเลยอย่างเงี้ย
โอเคค่ะน่ารักก็น่ารักแม่
อือฮะ น่ารักมันน่ารัก
แต่จะบอกว่าเห็นแม่รักสวยรักงามอย่างนี้หลายคนก็เลยบอกว่าทำไมแม่ถึงเลี้ยงไส้เดือนแล้วเลี้ยงไส้เดือนไม่เป็นไรหรอเห็นบอกว่าเคยเป็นผื่นเลยเหรอแม่
อืม โอ้นี่พี่แพ้คือตัวไส้เดือนเอ่อขี้วัวที่เป็นอาหารของเขาสายพันธุ์นมเนี่ยเวลาเลี้ยงไปเนี่ยนะคะคือถ้าอากาศเนี่ยไม่เหมาะสมก็จะมีตัวไรขาวไรแดงนะคะอยู่อาศัยอยู่อย่างเงี้ยและพี่เนี่ยเป็นคนที่แพ้ตัวไรขาวไรแดงแพ้ฝุ่นแพ้แมลงแพ้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะเป็นลมพิษอย่างเงี้ยบางทีคือกำลังจะหายเป็นอีกแหละ
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเนี่ยก่อนมาที่จะต้องฉีดสเปรย์ป้องกันแมลงก่อนแล้วก็เตรียมยาแก้แพ้ไว้ด้วยค่ะ
อืม
เห็นไหมคะคือเรื่องของเรื่องรักและหลงเขาไปแล้วแล้วก็เป็นอาชีพของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องหาวิธีป้องกันให้ได้อะ
กลายเป็นว่าจากสัตว์เลี้ยงพัฒนาจนกลายมาเป็นธุรกิจอย่างที่เห็นเลยใช่ไหมพี่บุ๋ม
อย่างที่เห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือปุ๋ยใช่ไหมคะและนี่คือเครื่องร่อนเห็นไหมคะน่ะนั่นเครื่องร่อนที่ร่อนออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ
อืม อ๋อ อืมก็คือเอาอันเนี้ยแหละแล้วเสร็จเราก็ไปใส่เครื่องร่อนถูกไหมคะอืม
อ่า ใช่เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราก็จะปาดข้างบนนะอ่าปาดข้างบนแล้วก็เอาเอาที่ปาดเนี่ยก็จะไปร่อนเครื่องนั้นก็จะมีตัวติดบ้างเล็กน้อยเพราะเราจะแต่น้อยมากเพราะเราจะปาดเฉพาะข้างบนเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วแล้วก็มาบรรจุเป็นกระป๋องหรือว่าเป็นเป็นถุง
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
จุดเริ่มต้นเพียงแค่อยากจะกินผักเท่านั้น จนกลายมาเป็นพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นน้องไส้เดือน แล้วก็ต่อยอดมาเป็นธุรกิจที่ตอนนี้ขายดีมากใช่ไหมแม่
ใช่ เป็นที่ต้องการ
อ่า
มากเลยตอนนี้ก็พูดตรงๆว่าพี่ขับรถส่งตลอดเลยทุกอาทิตย์ <laughs> วันว่างอะไรอย่างเงี้ย
เฮงเฮงเฮงค่ะแม่
สาธุค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นปลูกผักออร์แกนิกบ้าง <laughs> แล้วก็ต้องเลี้ยงเอ่อไส้เดือนแบบนี้น้องเดือนอ่ะไปติดตามได้ที่ไหนบ้างคะแม่คะ
<laughs> น้องเดือนนะคะ น้องเดือนแบบนี้ อ่าก็เพจ Sister Farm นะคะใน
ค่ะค่ะ
ไอจี กับในเพจหรือจะเป็นส่วนตัวของพี่ก็ได้นะคะตรีรักรักการดี
อือฮึ
Official Fan Page นะคะ
ใช่แล้วเป็นเกียรติมากเพราะจะบอกว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าไม่เคยมีใครได้เข้ามาที่ฟาร์มของแม่บุ๋มนะจ๊ะ
เออรายการแรก
เราเนี่ยได้มาแซะถึงที่นี่เลยถูกไหมแม่
ใช่ค่ะอ่าฮะเนี่ยรับรองเลยนะคะถ้าอยากเห็นอะไรเงี้ยก็ติดตามใน ไอ จี ของบุ๋มก็ได้บุ๋มตรีรัก B O O M T R E R A K นะคะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากนะคะน่ารักมากขอบคุณนะคะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า